มันเป็นการเสียมารยาทในการคุยโทรศัพท์มาก และอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้งานเลยก็ได้ น้ำนุ่นนะคะไปอ่านเจอในโลกออนไลน์มาค่ะ เขามีการมาแชร์กันนะคะว่าเออเจอการคุยงานทางโทรศัพท์ แล้วพบว่าปลายสายอะเปิด speakerphone คุยกับเรา แล้วก็มีเสียงคนอื่นเนี่ยเหมือนแบบแสดงความคิดเห็นเนี่ยลอดสายเข้ามาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเรา จะบอกว่าเวลาเราคุยงานทางโทรศัพท์ เวลาที่เราจะเปิด speakerphone นะคะคุยกับเขาเนี่ยเราควรจะแจ้งปลายสายให้ทราบก่อน ว่าเออเราจะขอเปิด speakerphone นะเนื่องจากว่าเออไม่สะดวกไม่มี หูฟังหรือไม่มีอะไรก็แล้ว แต่เพื่อความสะดวกของตัวเราเอง แต่ปลายสายควรจะทราบก่อนว่าคุณกำลังจะเปิด speakerphone หรือถ้าคุณต้องการจะเปิด speakerphone เพื่อที่จะประชุมงานประชุมงานให้ทีมของคุณได้รับทราบร่วมกัน แล้วมีการตัดสินใจร่วมกันอะไรก็แล้ว แต่อันนั้นยิ่งต้องแจ้งปลายสายเลยค่ะ แต่อย่าปล่อยให้ปลายสายเขารู้เองว่าคุณเปิด speakerphone เพราะมันจะเป็นการเสียมารยาทอย่างมาก และถ้าตอนนั้นเนี่ยกำลังเจรจาต่อรองเพื่อคุยกันให้ได้งาน คุณอาจจะเสียงานเลยก็ได้ ดังนั้นนะคะ เวลาคุณจะเปิด speakerphone ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุยเล่นสัพเพเหระ หรือจะเป็นเรื่องการเจรจางานก็แล้ว แต่คุณควรจะขออนุญาตปลายสายก่อน หรือแม้กระทั่งจะประชุมกับทีม แล้วให้ทีมตัดสินใจร่วมกัน ปลายสายก็ควรจะรู้ว่าคุณเปิด speakerphone ดังนั้นอยากให้ทุกคนระวังเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นการเสียมารยาทอย่างมากในการสื่อสารค่ะ